เปิดของไทย สั่งของไทยมา กระเป๋าไปนะ
コーラは
อันนี้ 350
コーラは
なんでこらの
ほら、これコーラって書いてある。
買い物箱だけか。ตะไคร้ หลาย
ラーメン。ラーメン。
มาม่าไวๆ สั่งมาสี่ห่อ
これ今度これ。
น้ำตาลปิ๊บ โอ้ย สิเปิดเองอะ กำมัดยังมีว่าต้องมาซอยเลย
まだまだある、まだまだ。
โอ้ย พริกสดแช่แข็ง พริกสดบ่มี มีแต่พริกสดแช่แข็ง ซื้อมาสองถุง 1 กิโล หนังหมู หนังหมูอยู่บ้านหมด สั่ง 2 กิโลเลย
まだまだある。
หนังหมู 2 กิโล
お水。
これ見せてない。酢。タイ酢。
タイ酢。タイ
น้ำส้มสายชู
ラーメン。
ไวๆ สั่งมาสี่
何これ。
อันนี้อิหยังล่ะนี่ ใหญ่แท้ น้ำพริกเผา อ๋อ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา ใหญ่แท้ ถุง อ๋อ น้ำพริกปลาร้า อ่ะ คืออันซื้อมา ปลาร้า น้ำพริกเผา หมดละ
แล้ว
นั่นแหละ หมดนี่ 9,000 เยน อยากได้พริก พริกหมด บ่หลายดอกว่ะ ซื้อน้อยนึง เออ ไปไปไป
成功。
อันนี้เอาทิ้ง เอาผ้าเก็บขยะใส่ เฮ็ดให้โทรศัพท์หาย เพิ่งซื้อมาสองที หลาย เอาให้เบิ่ง หนังหมู ปลาร้าปลอง พริกเผา มาม่า มาม่าอยู่ญี่ปุ่นมันมีแต่แบบนี้แหมมันบ่คืออั่นถุงอยู่ คืออั่นอยู่ไทยห่อใหญ่ๆแหม ค่าสั่งของบ่หลายดอกว่าแค่แบบ9,000แม่น รวมค่าส่งเด้9,000ตาลปี๊บน้ำส้มมันแค่นี้แหละนี่